วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นางสาวอภิญญา สกุลเจริญสุข หรือสายป่าน ดารานักแสดงพร้อมผู้จัดการส่วนตัวเดินทางเข้าให้ปากคำกับพลตำรวจเอกวิระชัย ทรงเมตตา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต่อจากดารานักแสดงจำนวน สี่ คน ที่เข้าให้ปากคำกรณีรีวิวสินค้าในเครือเมจิกสกิน โดยนางสาวอภิญญา แถลงข่าวชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์คีโอจริง แต่ไม่ทราบเรื่องการสวมอย.หรือการใช้อย.ปลอม ต้องขอโทษผู้บริโภคและแฟนคลับที่ซื้อสินค้าใช้ ส่วนดาราที่จ่อคิวก็ให้ปากคำเพิ่มอีกได้แก่ นายพรชัยหรือม้า ออนภากฤษฎี นางสาวเจสซี่วาด นางสาวรัชวินหรือก้อยวงวิริยะ และนางสาวสกลรัตน์หรือโฟวอนอุไร นอกจากนี้ล่าสุดทางตำรวจยังได้ออกหมายเรียกดาราเพิ่มเติมอีก สาม คนคือ นางสาวสุมนทิพย์หรือกุ๊บกิ๊บเหลืองอุทัย นางสาวราศีหรือมากกี้ บาเลนซิเอกา และนายภัสสรกรหรือป๊อกจีราธิวัฒน์